งานมหกรรมบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ที่จะเน้นการจุดประกายให้ผู้ร่วมงานได้ทราบถึงแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงและการประยุกต์ใช้ที่หลากหลายของเทคโนโลยีบล็อกเชน
ในการจัดงานวันนี้นะครับถือเป็นมหกรรมบล็อกเชนนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคเหนือที่รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญภาครัฐภาคเอกชน ในการมาอภิปรายและก็บรรยายในหัวข้อน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับนวัตกรรมและก็ด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนรวมทั้งระบบการเงินดิจิตอลนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการต่อยอดในมิติต่างๆนะครับ